ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีพิจิกนะคะ หรือแม้แต่ท่านใดที่อยู่ในลัคนาราศีพิจิก นะคะ ก็ดูได้ดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศี พิจิกนะคะ หรือลัคนาราศีพิจิกก็ดูได้เช่นกัน ช่วงวันที่ นะคะ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีพิจิกนะคะ ค่ะ ชาวราศีพิจิกได้ไพ่ สิบดาบ สิบดาบนะคะ ได้ไพ่ King of Pentacles อ่ะ Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็หกไม้เท้า สำเร็จเส้นชัยสมหวังนะคะ ชาวราศี พิจิก ช่วงกลางเดือนมิถุนา จะถามว่ามีคำถามว่าคุณจบหรือยัง <laughs> คุณจบข้อกรรมใหญ่ๆหรือยัง คุณผ่านข้อกรรมใหญ่ๆมาหรือยัง คุณผ่านปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆในชีวิตมาหรือยัง ชาวราศีพิจิกนะคะ ถ้าใครผ่านมาแล้วขอให้โชคดีนะ ต่อไปนี้ชีวิตคุณจะ ฐานระดับชีวิตคุณมันจะดีขึ้นมากระดับหนึ่ง มากๆเลยนะคะ มากเลย บางคนเจอปัญหาอุปสรรคเรื่อง สูญเสียหน้าที่การงานตกงาน บางคนอาจจะเรื่อง ธุรกิจสูญเสียธุรกิจ ธุรกิจล้มละลายนะคะ เป็นหนี้เป็นสินสารพัด บางคนจะเจอปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆเรื่องใด บางครั้งไม่จำเป็นต้องเรื่องงาน เรื่องการเงินเรื่องความรัก บางคนก็เจอเรื่องความรักนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะเจอปัญหาอุปสรรคเคราะห์กรรมใหญ่ๆ คุณผ่านมาหรือยัง ถ้าคุณผ่านมาแล้วมันจะจบสิ้นสักทีนะคะ สิบดาบ สิบดาบมันขึ้นหมายความว่าข้อกรรมปัญหาอุปสรรคใหญ่ในชีวิตคุณมันจะจบจะสิ้นสักทีนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะส่วนเรื่อง King อ่า Knight of Pentacles เนี่ยอัศวินถือเหรียญเนี่ยคือความร่ำรวยมั่นคงสำเร็จนะคะแล้วก็ หกไม้เท้าแล้วมีช่อมะกอกอยู่บนหัวแล้วก็บนไม้เท้าเนี่ยความสำเร็จสมหวังนะคะเส้นชัยนะคะเป้าหมายสูงสุดของชีวิตนะคะคุณไปถ้าใครที่ผ่านข้อกรรมปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆต่อไปนี้ชีวิตคุณจะก้าวเข้าสู่ฐานความ สำเร็จ สมหวังเส้นชัยนะคะทำอะไรก็ตามนะบางครั้งอาจจะช้าหน่อยแต่ก็จะสำเร็จสมหวังแน่นอนชาวราศีพิจิกในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะคะคุณไม่ต้องรีบร้อนที่จะเรียกว่าอะไรสำเร็จนะถ้าแต่ถ้าใครที่ยังไม่ผ่านเคราะห์กรรมขอย้อนกลับไปนิดนึงนะหากใครยังกำลังเจอมรสุมเจอเคราะห์กรรมอยู่ต้องอดทนนะคะผ่านมันไปให้ได้ยอมรับความจริงให้ได้นะคุณยอมรับความจริงได้คุณจะไม่เป็นทุกข์มากแต่เมื่อเมื่อไหร่ที่คุณไม่ยอมรับความจริงไม่ว่าเจอเจอปัญหาอุปสรรคข้อกรรมใดๆก็ตามหากคุณยอมรับความจริงไม่ได้คุณจะเป็นทุกข์ทรมานชีวิตคุณจะดิ่งความรู้สึกคุณจะดิ่งลงมากนะคุณจะเศร้าจนแทบเอาตัวไม่ขึ้นเลยก็มี นะคะไม่มีสตินะคะทำอะไรก็รู้สึกจะ มองไปทางไหนก็ไม่มีความสุขคุณจะหาความสุขในชีวิตไม่ได้ถ้าคุณไม่ยอมรับความจริงหากใครที่กำลังเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเคราะห์กรรมนะคะคุณต้องตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าครั้งนี้ขอเป็นครั้งสุดท้ายให้มันจบ นะคะอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรขอชดใช้กรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกท่านที่เราเคยล่วงเกินเขาไว้นะคะ ขอให้เขา เรายินดีรับและชดใช้แล้วก็ยอมรับความจริงซะถ้าคุณคิดแบบนี้คุณจะมีความสุข นะเจ้ากรรมนายเวรเขาจะปล่อยคุณเร็ว <laughs> คุณจะผ่านได้เร็วหรือถึงแม้คุณผ่านไม่ได้เร็วแต่คุณจะมีความสุขคุณจะไม่เป็นทุกข์ในเรื่องนั้นมากๆเพราะอะไรการที่คุณยอมรับความจริงได้มันเป็นกุศลทางใจมหาศาลนะมันทำให้คุณรู้สึกเจอปัญหาอุปสรรคใหญ่เข้ามาคุณก็ยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงได้นะคะคุณไม่ได้ไปเครียดไปกดดันคุณยอมรับได้ว่าอะไรจะเกิดก็ช่างมันเกิดไปเราควบคุมจัดการไม่ได้เรามีหน้าที่แค่ปล่อยวางแล้วก็ยอมรับความจริงแล้วเดินไปข้างหน้าต่อถ้าใครคิดได้แบบนี้นะชีวิตคุณจะไปเร็วพุ่งเร็วทะยานเร็วแต่ถ้าใครที่แบบ ทำไมเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่จบสักทีคุณเศร้าคุณเครียดคุณกดดันคุณเสียใจคุณไม่มีความสุขคุณถามหาทำไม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 ต้องเป็นแบบนี้ถ้าคุณมีแต่คำถามแบบเนี้ยในใจนะคุณจะหาความสุขไม่ได้เลยอะชาวราศีพิจิกคุณจะทุกข์ตรมมากๆเลยนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณปล่อยวางและยอมรับความจริงได้คุณจะมีความสุขแล้วคุณจะลุก ลุกขึ้นมายืนขึ้นได้เร็วแล้วก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงนะคะใครที่ผ่านมาแล้วโชคดีนะคะใครที่กำลังเจออดทนเดี๋ยวก็ผ่านนะคะใครที่กำลังจะเจอ ขอให้ปล่อยวางและยอมรับความจริงให้ได้แล้วมันจะผ่านไปเร็วถึงมันไม่ผ่านไปเร็วคุณก็มีความสุข คุณก็ทำใจยอมรับมันได้คุณสังเกตคนรอบข้างคุณไหมทุกๆคนที่คุณสังเกตถ้าคนไหนยอมรับความจริงไม่ได้เขาจะเป็นทุกข์มาก เขาเหมือนมีไฟสุมอยู่ในอกอยู่ตลอดเวลาเขาจะร้อนดิ้นทุรนทุรายอยู่ตลอดเวลา นะคุณสังเกตหรือไม่แต่ถ้าเมื่อไหร่คนไหนที่เขาเจอปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆในชีวิตเข้ามาแต่เขาปล่อยวางแล้วก็ยอมรับความจริงได้เขาจะไม่เป็นทุกข์มาก ใช่หรือไม่แล้วคนพวกเนี้ยคนเหล่านี้ชีวิตจะก้าวหน้าไปเร็วจะพลิกผันไปเร็วแต่ถ้าใครที่ดิ่งมากๆดิ่งมากๆเศร้าเสียใจทำไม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 เจอแต่คำถามแบบนี้ในใจตัวเองไฟสุมในอกในทรวงเนี่ยคุณจะคุณจะก้าวช้าคุณจะพลาดโอกาสที่สำคัญนะคะชาวราศีพิจิกตั้งสติตั้งสมาธิถ้าเจอปัญหาอุปสรรคข้อกรรมปล่อยวางและก็ยอมรับความจริงมันเกินที่เราจะจัดการควบคุมได้เราทำได้แค่ปล่อยวางไปตาม สถานการณ์ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามการสูญเสียหน้าที่การงานธุรกิจการเงินหรือแม้แต่ การทำธุรกิจการทำงานนะคะระวังถูกหลอกถูกโกงก็มีนะช่วง กลางเดือนมิถุนายนให้ชาวราศีพิจิกระวังการจะทำธุรกรรมใดๆเซ็นสัญญาเซ็นสัญญาที่มีเกี่ยวกับของที่มันเป็นมูลค่าทางการเงินเนี่ยคุณต้องรัดกุมรอบคอบให้ถูกต้องอย่าพูดปากเปล่าเด็ดขาด ลงเป็นลายลักษณ์อักษรเซ็นสัญญากันให้ชัดเจนถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดมีพยานด้วยดีที่สุดนะย้ำนะคะบางคนก็แต่ถ้าใครผ่านข้อกรรมใหญ่ๆมาแล้วก็อาจจะมีแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ได้ใหญ่มากถึงถึงเจอปัญหาอุปสรรคการถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลังแต่มันก็ไม่ได้กระทบชีวิตคุณมากแต่คุณก็อาจจะเสียความรู้สึกไปกับณตรงนั้นอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่แต่ถ้าใครที่ยังไม่เจออาจจะโดนหนักนะ <laughs> อาจจะโดนหนักนะโดนเจ้ากรรมนายเวรเจอข้อกรรมเล่นงานหนักนะคะดังนั้นมีสติใครที่รู้ว่าตัวเองกำลังเจออยู่นะคะ คุณต้องหมั่นทำบุญทำทานรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาเจริญภาวนาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ชาวราศีพิจิกต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมอก่อนนอน ทำบุญไม่จำเป็นต้องทำทุกวันทำทุกเดือนตั้งไว้เลย ช่วงนี้อัตคัดอาจจะเดือนละยี่สิบบาท <laughs> เดือนละสิบบาทถ้าใครมีเงินหน่อยก็เดือนละร้อยเดือนละสองร้อยสามร้อยห้าร้อยก็ว่ากันไปพยายามทำบุญกับที่เป็นบุญใหญ่บุญใหญ่เช่นการสร้างสร้างพระพุทธรูปสร้างโบสถ์สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์สร้างศาลาสร้างโรงพยาบาลสร้างสถานะโรงเรียนหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นกุศลใหญ่ๆมันจะหนุนนำดวงชะตาเร็วแล้วก็กุศลใหญ่ไม่พอต้องบวกกับคำว่าให้กับท่านที่ศีลบริสุทธิ์ นะคะ บางครั้งอ่ะ คนคนนี้เขาจะไปทำบุญทำกุศลใหญ่ก็จริงเขาจะไปสร้าง ศาลาสร้างโบสถ์วิหารสร้างพระพุทธรูปก็จริงแต่ ตัวเขาอ่ะไม่สัตย์ซื่อพอเช่นเขาเอาเงินบริจาคมาแบ่งไป แค่ทำบุญแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเข้ากระเป๋าเขาอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้อานิสงส์ก็น้อย <laughs> อานิสงส์ก็น้อยนะคะ นะคะแต่ถ้าคุณ อานิสงส์มันก็จะน้อยนะคะแต่ถ้าคนที่เขาเขารับมาเท่าไหร่เขาเอาไปทุ่มเท่านั้นนะคะ บางท่านนะคะท่านเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าที่แบบ รับบริจาคมาท่านก็เอาไปทุ่มกับการสร้างโบสถ์วิหารสร้างพระพุทธรูปสร้างสาธารณประโยชน์เต็มที่ศีลท่านท่านก็เป็นคนที่รักษาศีลบริสุทธิ์เช่นกัน นะอย่างนั้นน่ะยิ่งต้องอานิสงส์จะแรงกล้าแล้วจะเร็วส่งผลให้เราผ่านข้อกรรมปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างดีและมีสตินะคะ คือคุณให้คุณคิดไว้เลยชาวราศีพิจิกถ้าช่วงที่คุณเจอข้อกรรมปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ย บางครั้งอ่ะมันจบแล้วนะแต่คุณไม่จบ <laughs> นะมันสูญเสียไปแล้วอ่ะมันหมดไปแล้วอ่ะมันดึงรั้งไม่ได้แล้วแต่คุณไม่จบคุณมาตั้งคำถามในใจตัวเองว่าทำไมทำไม <laughs> มันสุมในอกสุมในทรวงนะเป็นไฟสุมในอกในทรวงคุณจะไม่มีความสุขแต่ถ้ามันจบไปแล้วคุณได้แค่ว่าอืมทำไงล่ะ มันเราเลือกแบบนี้และมันเป็นแบบนี้เราทำได้แค่ปล่อยวางแล้วก็ยอมรับความจริงแล้วก็ก้าวต่อไปใช้ชีวิตต่อไปนั่นแหละคุณจะลุกขึ้นได้เร็วนะคะอย่าจมนานอย่าจมปลักนานนะคะมีสติมีสมาธิให้เร็วถ้าใครหัวถึงหมอนนอนไม่หลับ <laughs> นะสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาเจริญภาวนาเนี่ยเราแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยแผ่เมตตาให้กับทุกลูกทุกนามใช้คำนี้ดีกว่าจะได้ทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกในจักรวาลและก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยท่านก็จะเข้ามาช่วยเหลือเราได้เร็วขึ้นนะคะ ชีวิตเราจะก้าวหน้า ทางการงานแต่การเงินธุรกิจเร็วนะแล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่าท่านใดจะยังไงนะคะจะเจอเรื่องใดแล้วจะผ่านไปได้ด้วยวิธีไหนนะคะบุญกุศลสำคัญที่สุดที่จะทำให้เราก้าว ขาข้ามก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆในชีวิตนะคะพอคุณก้าวผ่านเส้นนี้นะชาวราศีพิจิกชีวิตคุณก้าวเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่งคุณก้าวช้านะแต่มันจะมั่นคงเป็นปึกแผ่นมากในย่างก้าวแต่ละก้าวที่คุณก้าวเดินไปชาวราศี พิจิก บางคนยังไม่เห็นผลตอบแทนยังไม่เห็นรายได้หรอกแต่คุณรู้ว่าในอนาคตมีแน่นอนคุณก็ก้าวสร้างฐานมันไว้มั่นคงมั่นคงมั่นคงช้าแต่มั่นคงไปค่ะทำไปลุยต่อนะอย่ายอมแพ้อะไรระหว่างทางอย่าล้มเลิกอะไรระหว่างทางทำให้มันสุดก่อน มันต้องสุดก่อนจริงๆอ่ะคุณถึงจะรู้ว่ามันไม่ได้นะคะ หาใครที่จะ เปลี่ยนงานนะคะคุณใครที่จะเปลี่ยนงานนะช่วงนี้ยังไม่แนะนำทำงานเก่าให้ดีก่อนดีกว่าใครที่จะขยับขยายธุรกิจก็ช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยยังไม่แนะนำ นะ ทำสิ่งที่มีอยู่ให้มันดีให้มันเจริญรุ่งเรืองให้มันมั่นคงมั่งคั่งก่อน นะเดือนหน้ากรกฎาว่ากันใหม่นะคะตอนนี้อย่าเพิ่งไม่อยากทำอะไรที่ต้องเป็นการลงทุนการขยับขยายหรืออะไรมากเกินไปหรือถ้าคุณอยากทำจริงๆอ่ะค่อยๆทำ ทุนถึงบางครั้งคุณมีทุนเยอะคุณมีเงินเจ็บเยอะคุณอย่าไปลงเป็นเงินก้อนตูมตามในการทำธุรกิจโปรเจกต์โครงการหรือเรื่องใดๆก็ตามนะค่อยๆลงทุนไปนะบางคนไม่อยากรับความเสี่ยงเรื่องการทำธุรกิจ นะคะการค้าขายอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ซื้อมาจะขายได้ไหมถ้าคุณมีเงินคุณก็อาจจะลองไปซื้อที่ดินเก็บไว้สักงานสองงานสามงานหรือตามกำลังทรัพย์ถ้ามันเป็นเงินก้อน มันเป็นเงินเก็บเพื่ออนาคตนะเพราะว่าอะไรที่ดินน่ะมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกๆวันไม่ใช่ทุกปี <laughs> เอาคำนี้ดีกว่าแพงกว่าทองคำก็ที่ดินนี้แหละค่ะทองคำมีโอกาสราคาลงนะแต่ที่ดินนี้ในตอนนี้สถานการณ์เมืองไทยนะตอนนี้ที่ดินยังไม่มีแนวโน้มว่าจะลดราคา ยกเว้นคอนโด <laughs> คอนโดมีโอกาสแนวโน้มที่ราคาจะลงนะคะเพราะว่าอะไรสถานการณ์แผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะซื้อทรัพย์สินที่มัน จะเพิ่มพูนพอกพูนในอนาคตนะคะหรือใครไม่ไม่สามารถที่จะซื้อ เอ่อซื้อที่ดินได้ก็ซื้อพวกทองคำซื้อของแบรนด์เนมที่มันขายแล้วมันได้กำไรอะอะไรทรัพย์สินที่มันซื้อมาแล้วมันเก็บไว้ที่เราสักพักแล้วมันจะได้กำไรหรือใครสุดๆจริงๆก็อาจจะฝากธนาคารแต่ช่วงนี้ ไม่ค่อยนิยมฝากธนาคารเพราะอะไรดอกเบี้ยน้อยแล้วก็มิจฉาชีพกลัว <laughs> กลัวมิจฉาชีพระบบธนาคารประเทศเรายัง ยังไม่ดีพอยังไม่รัดกุมพอนะคะความเสี่ยงสูงบางคนบอกอืมเก็บไว้ในตู้เซฟที่บ้านอุ่นใจกว่าฝากที่ธนาคารแล้วทุกวันนี้อ่ะก็ว่ากันไปนะคะเอาตามที่คุณชอบที่คุณสะดวกที่คุณสบายใจก็แล้วกันนะคะชาวราศีพิจิกแต่คุณจะก้าวช้าแต่มั่นคงความเจริญความแล้วก็ทางการเงินสถานการณ์ทางการเงินคุณก็จะคุณมีโอกาสร่ำรวยนะแต่คุณอาจจะช้าหน่อยชาวราศีพิจิกไม่ต้องกลัวไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อย ชาวราศีพิจิกเนี่ยเดินไปเรื่อยอย่าล้มระหว่างทางอย่าล้มเลิกระหว่างทางอย่าหันหลังกลับระหว่างทางก็พอนะคะฐานความมั่นคงทางการเงินคุณร่ำรวยร่ำรวยมีโอกาสร่ำรวยอู้ฟู่สุขสบายในช่วงบั้นปลายชีวิตนะคะชาวราศีพิจิกใครสัก สี่สิบ ขึ้นเนี่ยชีวิตคุณจะเริ่มสุขสบายไม่ต้องลำบากไม่ต้องดิ้นรนเรื่องการเงินการอะไรคุณจะมีอะไรเรียกอะไรทรัพย์สินทางโลกนะคะที่มันจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้คุณนะใครที่ถ้าใครที่สี่สิบขึ้นแล้วยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยนะ คุณต้องพิจารณาแล้วนะคุณจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองได้อย่างไร นะคะเอาเท่าที่เรามีกำลังทรัพย์ที่เราไหวนะเน้นสิ่งที่มันจะสร้างความมั่นคงทางการเงินและก็ร่ำรวยให้เราเลยที่สุดคือการค้าขาย คุณสังเกตไหม คุณสังเกตไหมว่าอาชีพอะไรในโลกที่มันสร้างความร่ำรวยได้เร็วที่สุดมีโอกาสร่ำรวยมากที่สุดคุณรู้ไหมอาชีพอะไรการค้าขายการทำธุรกิจ ใช่หรือไม่นะคะแต่ก็ต้องลงทุนตาม อริยบทตัวเองด้วยนะดูทุนทรัพย์ตัวเองเป็นหลัก ค่อยๆลงทุนพอเริ่มได้ค่อยๆขยับขยายเพิ่มขึ้น นะคะอย่าใช้เงินก้อนที่เก็บไปลงทุนตูมตามมันจะหา บางครั้งอ่ะมันไม่ได้หายหรอกแต่ทุนมันจม <laughs> มันยังไม่มีคนมาซื้อสินค้าตัวนี้ไปคุณไปลงทุนสินค้าตัวนี้เยอะทุนมันก็อาจจะจมอะไรอย่างเงี้ยนะคะนึกถึงหลักความเป็นจริงด้วยนึกถึงสถานการณ์การเป็นความเป็นจริงในปัจจุบันการตลาดการจับจ่ายการซื้อขายพวกเนี้ยต้องดูด้วยนะคะไม่ใช่ว่าอยากขายอยากขายอะไรก็จะเอาอุ้ยฉันมีเงินฉันเอาไปลงทุนตุ้มเลยอ่ะคุณหารู้ไหมว่าคุณลืมศึกษาว่าสินค้าตัวเนี้ยมันมีความต้องการการใช้บ่อยขนาดไหนบางครั้งเขาใช้เดือนละครั้งหรือบางครั้งก็ใช้ได้สองเดือนครั้งอะไรเงี้ยพอคุณเอาไปลงทุนกับตัวนี้เยอะมันก็จะจมเงินทุนก็จะจมพอมีสินค้าตัวใหม่ดีๆมาคุณก็ไม่มีเงินที่จะไปซื้อมาขายเพราะว่าทุนคุณจมอยู่กับสินค้าตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ การอ่ะต่อไปเข้าสู่เรื่องความรัก ความรักชาวราศีพิจิกคู่ไหนที่ไม่ใช่มีเหตุให้เลิกลาหย่าร้างจบในความสัมพันธ์แน่นอน <laughs> สิบดาบขึ้นมาชัดเจนเหลือเกินนะคะสิบดาบขึ้นมาชัดเจนเหลือเกินนะคะถ้าไม่ใช่จบในความสัมพันธ์แน่นอนไม่ต้องไปรั้นไม่ต้องไปดันทุลังนะคะไม่ต้องไปฝืน นะคุณยิ่งดึงรั้นยิ่งดันทุลังไว้คุณเจ็บไหมเจ็บ คุณเจ็บคุณปวดคุณเสียน้ำตาคุณเสียใจคุณเกิดคำถามทำไมเขาต้องทำแบบนี้กับเราถ้าคุณปล่อยวางไปคุณก็เออปล่อยเขาไปตามยถากรรมนั่นแหละดีที่สุดเราอยู่ของเราชาวราศีพิจิกถ้าใครที่เป็นผู้หญิงคุณมีโอกาสที่จะ ค่อนข้างหาคู่ยากหรือมีคู่คุณก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะบางครั้งอาจจะอยู่ด้วยกันเพราะว่าด้วยเหตุผลบางอย่างทางสังคมเรื่องลูกเรื่องญาติเรื่องพี่น้องเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะถ้าใครที่รู้อยู่ว่าชาวราศีพิจิกไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายคุณอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลยในความรักความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่าเขาด้อยค่าหรือบีบ กดอัดคุณอยู่ตลอดเนี่ย คุณถอยออกมานะคะคุณถอยออกมาคุณต้องมีศักดิ์ศรีในตัวเอง คุณต้องมีความสุขหาความสุขได้ด้วยตัวเองคุณอย่าเอาความสุขของเรา ไปฝากไว้กับคู่ของคุณเด็ดขาดชาวราศีพิจิกเมื่อไหร่ที่คุณเอาความรักเอาหัวใจคุณเอาความสุขคุณไปฝากไว้คู่ของคุณคุณจะไม่มีความสุขเลยคุณจะหาความสุขแทบไม่ได้เลยในเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่ถ้าเมื่อไหร่ชาวราศีพิจิกเอาหัวใจมาไว้ที่ตัวเองเอาความสุขมาไว้ที่ตัวเองคุณจะมีความสุขคุณจะเป็นอิสระมาก นะคะคุณจะรู้ว่าคุณต้องทำอย่างไรให้ชีวิตคุณมีความสุขความรักไม่ได้เป้าหมายสูงสุดสิ่งที่สูงสุดในการดำรงชีวิตก็คือการเงิน <laughs> นะเงิน แม่อยากให้ชาวราศีงกงกเรื่องเงินไว้ก่อนเรื่องความรักช่างมัน ถ้ายิ่ง คนไหนถึงแม้คนโสดก็ตามไปเจอคนที่ ยังไม่ถูกอกถูกใจพอยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่คุณบางครั้งอ่ะเขาก็ดีเรื่องนี้แต่บางเรื่องอื่นก็เหมือนจะไม่ค่อยโอเคถ้าคุณหักลบสัดส่วนกันแล้วคุณรู้สึกว่าถึงไปต่อคุณก็ไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ไม่ต้องไปค่ะไม่ต้องไปไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องทุรนทุรายหานะคะชาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิกถ้าคุณอยู่เป็นโสดนะคุณจะคุณจะมั่นคงร่ำรวยนะแต่ถ้าคุณมีคู่บางครั้งคุณมั่นคงร่ำรวยคุณสร้างชีวิตมั่นคงร่ำรวยแต่คุณไม่มีความสุข เลยในเรื่องความรักความสัมพันธ์บางครั้งมากระทบหน้าที่การงานธุรกิจคุณอีกเสียหายอีกเรื่องความรักความรักเป็นอะไรที่อยู่ใน อากาศน่ะ นะคะคุณไปไขว่คว้ามานะบางครั้งมันก็ละลายหายไปอ่ะ <laughs> คุณต้องคิดแบบนี้นะคะแต่ถ้าใครที่เจอรักที่ดีก็ถือว่าโชคดีไปนะถือว่าโชคดีไปก็รักษาประคับประคองซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ทนุถนอมให้ดีถ้าใครเจอรักที่ดีนะคะ นะถ้าใครที่เจอรักที่ไม่ใช่ไม่ต้องไปฝืนตัวเองไม่ต้องไปดิ้นรนต่อถอยถอยออกมาอยู่กับตัวเองมีความสุขกับตัวเองนะคะไม่ว่าคนโสดหรือคนมีคู่ก็ตามพอถึงณจังหวะหนึ่งนะที่คุณรู้สึกว่าคุณปล่อยวางเรื่องความรักจะมีคนมาตามง้อคุณ <laughs> จะมีตามมีคนมาเอาอกเอาใจคุณนะคะอยาก take care อยากดูแลคุณคุณก็จะรู้สึกว่าแต่ก่อนฉันไม่เคยเจอแบบนี้เลยฉันเจอจะต้องเอาอกเอาใจเขาทุกวันนี้กลายเป็นว่ามีคนมาเอาอกเอาใจเมื่อไหร่ที่คุณปล่อยวางเรื่องความรักมันจะมีรักดีๆเข้ามานะชาวราศีพิจิกแต่พอณถึงจุดนั้นบางท่านเราชาวราศีพิจิกอาจจะบอกว่าไม่อะ <laughs> ขออยู่เป็นโสดดีกว่าฉันเคยผ่านสถานการณ์แบบนี้มาแล้วนะอาจคุณอาจจะคิดว่ามันอาจจะแค่ดีช่วงแรกนั่นแหละต่อไปอาจจะไม่ดีงั้นคุณก็เลยเลือกตัดสินใจที่อยากอยากอยู่เป็นโสดดีกว่านะชาวราศีพิจิกไม่กลัวความเป็นโสดการเป็นโสด นะคะลึกๆแล้วคุณกลัวไม่มีเงินมากกว่า <laughs> คุณกลัวคุณไม่ร่ำรวยมากกว่านั่นแหละคือเป้าหมายชีวิตของคุณนะคะ คุณจะเดินแต่คุณก็จะมีโอกาสได้เจอคนที่ดีๆนะเข้ามาในชีวิตเหมือนกันคนที่ค่อนข้างอายุใกล้เลี่ยกันนะคะอายุไล่เลี่ยกันแล้วเขาก็ค่อนข้างมั่นคงในหน้าที่การงานการเงินเขาจะเข้ามาเป็นพระเอก เข้ามาเป็นอัศวิน เข้ามาเป็นเจ้าชายของคุณนะก็มีก็มีนะคะ แต่คุณต้องผ่านคู่กรรมเจ้ากรรมนายเวรใหญ่ไปก่อนนะ คุณถึงจะได้เจอนะคะชาวราศีพิจิก แต่ถ้าใครที่มีรักที่ดี ขอให้ทนุถนอมรักษาให้ดีซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ให้ดี take care entertain กันให้ดี แล้วคุณจะมีความสุขมีความสัมพันธ์ที่ยาวนาน นะคะคลิปนี้ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่งตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ